เฮ้ยนี่มันเป็นการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหญ่หรือเทศกาลละครโกหกแห่งชาติพรรคภูมิใจไทยนอกจากจะตบัดสัตว์เรื่องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม แบบหน้าด้านๆแล้วอนุทินก็ยังไม่ทิ้งลายเดิมเป็นสองเดือนกว่าทำได้เยอะแยะถ้าเป็นสี่ปีรับรองว่าที่ทำจนพี่น้องบอกพอแล้วพอแล้วรวยไม่ไหวแล้วไม่มีที่เก็บตังค์แล้วเชื่อนะครับผมทำได้สาธุสาธุสาธุถ้าคุณทำไม่ได้ขอให้คุณพินาศฉิบหายไปเลยคุณจะต้องสาบานอย่างนี้สิคุณอนุทินพรรคประชาชนที่ตอนแรกออกแคมเปญกาส้มล้มเถาแต่ว่าแคมเปญมันแป๊กเพราะคนพรรคส้มตั้งแต่หัวสุดธนาธรไปจนถึงสมาชิกนั้นหลายคนอย่าเรียกว่าสีเทาต้องเรียกว่าสีดำจะเหมาะสมกว่าพรรคเพื่อไทยที่จริงๆแล้วยังมีชนักปักหลังอยู่หลายเรื่องนโยบายที่เคยหาเสียงไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นทำไม่สำเร็จเลยแม้แต่เรื่องเดียวพรรคเก่าแก่อย่างพรรคประชาธิปัตย์โหนกระแสเรื่องทุนสีเทาด้วยเช่นกันทั้งนั้นที่หลายปีที่ผ่านมาเอี่ยวกับทุนเทามากมายพวกคุณทำ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม จนทำประเทศไทยเสียธิปไตยให้เขมรมาเมื่อ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ปีป้ายขายฝันเรื่องลดแลกแจกแถมราคาน้ำมันพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมาตั้งหลายปีแต่ทำไม่สำเร็จพอถึงหน้าเลือกตั้งบอกจะรีบทำเทศกาลละครโกหกแห่งชาตินักการเมืองเรียกว่าการเลือกตั้ง